สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจ Arista Networks หรือว่า ANET ค่ะเอ่อผู้เล่นที่ถือว่ากำลังมาแรงมาก ๆ เลยในวงการเครือข่าย โดยเฉพาะในยุค เอ ไอ แบบนี้เลยนะคะ เราก็มีข้อมูลจากการวิเคราะห์พื้นฐาน แล้วก็มุมมองจากหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจตั้งแต่ตัวธุรกิจผลประกอบการ ไปจนถึงเรื่องเอ่อโอกาสความน่าสนใจในการลงทุนเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้ว Arista เขาทำธุรกิจอะไร จุดแข็งเขาอยู่ตรงไหน อะไรขับเคลื่อนการเติบโตเขาอยู่ แล้วก็เอ่อแน่นอนครับเรื่องความเสี่ยงต่างๆ ที่ต้องพิจารณาเพื่อให้เห็นภาพรวมกันครับผม
ค่ะ เริ่มกันที่ตัวธุรกิจหลักๆ ของ Arista ก่อนเลยนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยเขาจะเน้นโซลูชันเครือข่ายที่ประสิทธิภาพสูง ๆ ใช่ไหมคะสำหรับพวก Data Center ใหญ่ ๆ Cloud แล้วก็ที่สำคัญมากตอนนี้เลย ก็คือโครงข่าย เอ ไอ โดยมีตัวชูโรงที่ชื่อว่า Extensible Operating System หรือ อี โอ เอส
ครับผมจุดเด่นมาก ๆ เลยของ OOS เนี่ยก็คือมันเป็นระบบปฏิบัติการเดียวเอ่อที่รันบนอุปกรณ์ทุกตัวของ Arista เลยนะครับทำให้การจัดการเครือข่ายที่มันใหญ่มาก ๆ ซับซ้อนมาก ๆ เนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง รองรับเทคโนโลยีใหม่ ๆ อย่าง เอ ไอ ได้เร็วมาก อืมจริง ๆ สถาปัตยกรรมแบบนี้นะครับมันช่วยลดความซับซ้อนได้เยอะเลย ถ้าเทียบกับคู่แข่งหลาย ๆ เจ้า โดยเฉพาะใน Data Center ที่มันก็ซับซ้อนอยู่แล้วอะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าพอโลกเครือข่ายมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะกับ เอ ไอ ใช่ไหมคะ ความเรียบง่ายของ อี โอ เอส เนี่ยแหละ กลายเป็นจุดแข็งสำคัญของเขาไปเลย แล้วลูกค้าหลักๆของ Arista นี่เป็นใครบ้างคะ
กลุ่มใหญ่สุดเลยนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งเลยประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของรายได้ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มาจากกลุ่มที่เขาเรียกว่า Cloud and เอ ไอ Titans ก็คืออย่าง Microsoft แล้วก็ Meta ครับผม
โห เกือบครึ่งเลย
ใช่ครับ รองลงมาก็จะเป็นกลุ่ม Enterprises ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็กลุ่มผู้บริการเครือข่ายหรือ Service Providers อีกประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งจริง ๆ เขาก็พยายามขยายฐานลูกค้าไปกลุ่ม Enterprises แล้วก็ Campus มากขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ เพื่อเออลดการพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่ สอง เจ้านี้ลงบ้าง
อืม เกือบครึ่งมาจากแค่สองเจ้าใหญ่นี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า เขาจะมีแผนเรื่องกระจายความเสี่ยงยังไง แล้วความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยค่ะ มันสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขผลประกอบการได้ดีแค่ไหนคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
โห ตัวเลขการเติบโตนี่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมาก ๆ ครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย รายได้รวมแตะ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ โตขึ้น สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้าเลยนะครับ และที่น่าทึ่งมาก ๆ ก็คือ ไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย รายได้เขาทะลุ สองพัน ล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกเลยครับ โตถึง ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้า ส่วนกำไรสุทธิก็ เอ่อดีเยี่ยมไปในทิศทางเดียวกันเลยครับ
โห ไตรมาสเดียวทะลุ สองพัน ล้านเหรียญนี่คือ โตแรงจริง ๆ อะไรเป็นปัจจัยหลัก ๆ เลยคะที่ทำให้โตได้ขนาดนี้
ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าคือความต้องการเครือข่ายสำหรับ เอ ไอ ที่มันพุ่งสูงขึ้นมาก ๆ เลยครับช่วงนี้ บวกกับการขยายตัวต่อเนื่องของพวก Cloud Data Center ต่างๆ แล้วก็เอ่อความสำเร็จในการที่เขาเริ่มเจาะตลาด Enterprise กับ Campus ที่เขาพยายามขยายฐานลูกค้าอยู่ด้วยครับ นอกจากนี้เรื่องฐานะการเงินเขาก็แกร่งมากนะครับ มีเงินสดในมือเยอะมากประมาณ แปดจุดหนึ่งห้า พันล้านดอลลาร์ ณ สิ้นไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า แถมยังมีการซื้อหุ้นคืนต่อเนื่องด้วย ซึ่งมันก็สะท้อนความเชื่อมั่นของผู้บริหารได้ดีระดับหนึ่งเลยครับ
ดูเหมือนว่า เอ ไอ จะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักจริง ๆ นะคะ แล้วอนาคตล่ะคะ Arista เขามองภาพการเติบโตจาก เอ ไอ ไว้ยังไงบ้าง
ชัดเจนมากครับ เอ ไอ คือเดิมพันใหญ่เลย ตลาดเครือข่ายสำหรับ เอ ไอ เนี่ยเขาคาดกันว่าจะโตจากประมาณ หมื่น ล้านดอลลาร์ เป็นเกือบเกือบห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบเก้า เลยนะครับ ซึ่ง Arista เขาก็มีเอ่ออาวุธเฉพาะทางอย่าง E O S Smart A I Suite มี Cluster Load Balancing หรือ C L B ที่สำคัญมาก ๆ ในการช่วยเกลี่ยโหลดข้อมูล เอ ไอ ไม่ให้มันติดขัดนะครับ แล้วก็มี Cloud Vision UNO สำหรับการมอนิเตอร์ วิเคราะห์ประสิทธิภาพเครือข่าย เอ ไอ แพง ๆ พวกนี้ให้มันคุ้มค่าที่สุด ซึ่งเขาก็ตั้งเป้ารายได้จากส่วน เอ ไอ Networking เนี่ยไว้ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ
อือหือ เป้าก็ชัดเจนนะคะ แล้วนอกเหนือจาก เอ ไอ ล่ะคะ ยังมีเครื่องยนต์เติบโตอื่น ๆ อีกไหม
การเติบโตของ Cloud และ Data Center ครับ ที่ยังเป็นแรงหนุนสำคัญอยู่ รวมถึงการบุกตลาด Campus และ Enterprise ที่เขาก็ตั้งเป้ารายได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ จากฝั่ง Campus อย่างเดียวในปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนกันครับ อีกส่วนที่น่าสนใจก็คือรายได้จากพวกซอฟต์แวร์และบริการอย่าง Cloud Vision ที่เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยคิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมแล้ว ซึ่งส่วนนี้มันช่วยเพิ่มมูลค่า และก็สร้างรายได้แบบต่อเนื่องได้ดีครับ
ค่ะ มาถึงประเด็นสำคัญที่นักลงทุนน่าจะสนใจกันมากที่สุด ด้วยการเติบโตที่ดูน่าประทับใจมากๆ แบบนี้ หุ้น ANET เนี่ย ถือว่าน่าสนใจแค่ไหนคะในแง่ของมูลค่า มันแพงไปหรือยัง หรือว่ายังน่าเข้าอยู่
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ ครับ คือ Arista เนี่ยมักจะซื้อขายกันที่ พี อี สูงกว่าคู่แข่งอย่าง Cisco แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เท่า เทียบกับ Cisco ที่อาจจะอยู่แถวๆสิบห้า เท่า ซึ่งมันก็สะท้อนว่าตลาดเนี่ยคาดหวังการเติบโตที่สูงมาก ๆ จาก Arista ครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังแนะนำซื้อนะครับ แต่ว่าช่วงราคาเป้าหมายที่ให้มานี่ค่อนข้างกว้างมาก ๆ เลย มีตั้งแต่แถวๆเจ็ดสิบหกถึงแปดสิบสอง ดอลลาร์ ไปจนถึง ร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ก็มีครับ
กว้างมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แสดงว่ามุมมองเรื่องความเสี่ยงกับโอกาสเนี่ยยังต่างกันพอสมควรเลย มีบางแหล่งนะครับที่เขาวิเคราะห์ด้วยวิธี ดี ซี เอฟ เนี่ยก็ประเมินมูลค่าที่แท้จริงไว้แถวๆเจ็ดสิบถึงร้อยสิบ ดอลลาร์ ซึ่งก็อาจจะต่ำกว่าราคาตลาดในปัจจุบันอยู่บ้างครับ
ค่ะ พี อี สี่สิบ เทียบกับคู่แข่งที่ สิบห้า นี่ อืม มันสะท้อนความคาดหวังที่สูงมากๆเลย แปลว่าถ้าเกิดเขาทำไม่ได้ตามเป้าขึ้นมาเนี่ย ก็เจ็บหนักได้เหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วมีความเสี่ยงอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างคะสำหรับ Arista
ความเสี่ยงหลักๆ เลยนะครับ อย่างแรกก็คือ การพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่ อย่าง Microsoft กับ Meta เนี่ยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าเกิดเจ้าใดเจ้าหนึ่งเขาชะลอการลงทุน หรือลดการลงทุนลงเนี่ย อันนี้กระทบรายได้โดยตรงหนักแน่นอนครับ อย่างที่ สอง ก็คือความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ และก็ภาษี อย่างเรื่องกำแพงภาษีหรือ tariffs เนี่ย ก็อาจจะกระทบต้นทุนแล้วก็กำไรได้ครับ สาม คือการแข่งขันที่รุนแรงนะครับ ทั้งจากเจ้าตลาดเดิมอย่าง Cisco Juniper หรือแม้แต่หน้าใหม่อย่าง Nvidia ที่เขาก็เริ่มลงมาเล่นในตลาดเครือข่ายสำหรับ เอ ไอ ด้วยเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายเลยครับ คือมูลค่าหุ้นที่สูงอย่างที่เราคุยกัน ถ้าบริษัทโตไม่ทันความคาดหวังของตลาดเนี่ย ราคาหุ้นก็พร้อมจะปรับฐานแรงๆ ได้เสมอครับ
อืม ฟังดูแล้วก็มีความเสี่ยงที่ชัดเจนหลายด้านเลยนะคะ แล้วทาง Arista เขามีวิธีรับมือหรือว่าจัดการกับความเสี่ยงพวกนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ เขาก็พยายามกระจายความเสี่ยงนะครับ ด้วยการบุกตลาด Enterprise แล้วก็ Campus ให้มากขึ้น อย่างที่เล่าไปตอนต้น มีการบริหารจัดการเรื่องสต็อกชิ้นส่วนสำคัญสำคัญ เพื่อลดผลกระทบจากปัญหา supply chain หรือเรื่องภาษีต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ เขายังคงลงทุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี อย่างหนักต่อเนื่องนะครับ เพื่อรักษาเรื่องนวัตกรรม แล้วก็ความได้เปรียบทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะหัวใจสำคัญอย่าง EOS โอ เอส แล้วก็ Cloud Vision ครับผม
ค่ะ สรุปภาพรวมทั้งหมด Arista Networks ก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาก ๆ นะคะ อยู่ในตลาดที่กำลังเติบโตสูงมาก ๆ อย่าง เอ ไอ แล้วก็ Cloud มีผลประกอบการที่แข็งแกร่งโดดเด่นเลยทีเดียว แต่ก็ต้องบอกว่าแลกมากับความเสี่ยง เรื่องการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ การแข่งขันที่ก็ดูจะดุเดือดขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็มูลค่าหุ้นที่ตลาดให้ราคาสูงลิ่วไปแล้วเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ ของการเติบโตที่รวดเร็ว แต่ก็เต็มไปด้วยความคาดหวังแล้วก็ความกดดันที่สูงตามไปด้วยคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้พวกเราไปขบคิดกันต่อก็คือว่าท่ามกลางสมรภูมิที่มันดุเดือดแบบนี้ แล้วก็มีความเสี่ยงที่มองเห็นได้ชัดเจนขนาดนี้นะครับ ความได้เปรียบทางด้านซอฟต์แวร์และนวัตกรรม โดยเฉพาะตัว EOS ของ Arista เนี่ย มันจะแข็งแกร่งแล้วก็ยั่งยืนพอที่จะขับเคลื่อนการเติบโต เพื่อรักษามูลค่าระดับพรีเมียมที่ตลาดให้ไว้แบบนี้ ต่อไปในระยะยาวได้จริงหรือเปล่า อันนี้น่าคิดครับ